ยังไม่ลำถวายมืออีกเหรอ
มึงทำอะไร
รับรางวัล
รับรางวัลด้วย
ไง
ใครจ้างให้ลำ
ฮะ
ใคร
เจ้าภาพ
เลอไปลำที่ไหนอะน่ะ
ลำที่นู่นเจดีย์นักเลง
ลำไกลเนาะ
ลำไกลที่ เดินไปด้วย
โอ้โห
นี่เดินไป
สรุปเดินไปลำไม่ได้ไปหาพานทองเลยใช่ไหมเนี่ย
มันต้องเข้าทางนั้นมันเป็นประตูมิติ
ประตูมิติอะไรสงสัยไม่ได้มาแล้วเนี่ยพานทองพานทอง
ไม่รู้อะไร ฮะ นี่ไงบอกแล้วเจ้าภาพเขาจ้างมา
เฮ้ย
นี่โถห้อยป้ายสตาฟด้วยแสดงว่าพวกเจ้าภาพ
ยังไม่หยุดลำโอ้โห ไม่เหนื่อย
ไหมไทย
ไปใหม่ไทยได้ไง
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาอีกรอบไหมครับ
เฮ้ย นี่มาเรื่องพานทองก่อน
อะไรอ่ะ
ฮะห่วงลำอยู่นั่นน่ะ
ของฉัน
ได้เรื่องไหม
ได้เรื่อง
พอดีว่าพี่ชายเรารออยู่เข้าใจไหมรอพิสูจน์ความจริง
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ทำไมหน้าลายขนาดนี้นี่ใครเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
นี่เหรอคนเป็นพานทองอ่ะ
นี่เลยค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อดำดงไหมคะ
ไหนพานทองอ่ะ
นี่ไหมคะ
ใช่หรือเปล่าของจริงเปล่า
ใช่ที่ของจริงเลยเนี่ยไม่มีป้ายอะไรเลย
แน่ใจนะ
นี่ไงพานทองจากเขาสามร้อยยอด
เฮ้ย แล้วทำไงอ่ะ
เอาเลือดจากทรวงอกของนางเมียน้อยมาลาดรถให้กับม้าขาวแล้วม้าขาวจะกลายเป็นคน
กลับไปแล้วเป็นคน
ใช่
ทำเลยทำเลยคิดใจร้อน
ใครเมียน้อยล่ะ
มานี่
อะไร
ไป
จัดการเลย
เอานี่ เอานี่
ช่วยหน่อยเร็ว
อย่ามาจับ
มานี่ดิ
อย่ามาจุกไม่ต้องตัวฉัน
มานี่ดิ เธอจะต้องตายนะรู้ไหม
ไม่หรอก
เธอจะต้องตายนะแตงโม
ดัดดัดจริตน่าจะถีบให้กระเด็น
ไปหึงอะไรเขาล่ะ
กูดูมาหลายคลิปแล้วนะที่ไปเดี๋ยวก่อน
พระพี่นางจำของฉันได้ไหมเพคะ
ทุกเรื่องจริงๆอ่ะอ้อนอ้อนอโนอ้อนอโนที่มันจริงๆกูถีบจะกระเด็นเดี๋ยวก่อน
ไปเถียงข้างในได้ไหม
อะไร
ฮะ
เป็นอะไรเนี่ย
เออ
ง่วงนอนไง
มึงง่วงก็ไปนอนไป
ทำไมปากเบิดถุงลมป่งพอง
ใครจำไม่ได้
จำของฉันไม่ได้เลยไหมคะ
ใครล่ะ
ดูหน้าของฉันให้ดี
ใคร
ถ้าเกิดว่าพระพี่นางจำไม่ได้กระหม่อมฉันจะบอกให้ก็ได้ว่าหม่อมฉันคือใคร
ใคร
กระหม่อมฉันก็คือ แสงโสมไงเพคะ
ไม่ใช่ไม่จริง แสงสมเลยจะมารูปร่างแบบนี้
พระพี่นาง
สอนชุ
เอาลำอีกแล้วเจ้าที่เยอะจริงๆเลย เออเออเออ
โอ๊ย ไม่ต้องเสือก ไปยุ่งกูยิ่งห้ามตรงฝั่งนู้นอยู่
ฉัน ฉันแสงโสมตัวจริง
พระพี่นาง
ฉันแสงโสม
เรื่องนี้ไม่มีใครรู้ใช่ไหมที่ว่าผลักกระหม่อมฉันลงน้ำไปอ่ะ <laughs> งงสิงงงงรู้ได้ไงงงงง
เออ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
มาดิ เราต้องเอาเลือดสวงอกของพระพี่นางมาลดเลือดมาลดร่างให้กับ
เสียง
เฮ้ยตามไป
ม้า
เสียงสอง
ตามไปมึงอ่ะมึงอะตามไปดิ
เอาพานทองไปด้วย
ตามไป
ไปไปไปช่วย
ไอ้ช่วยจับหน่อย
จับ รอก่อนนะพี่ค่ะ
เป็นไง
เราจะได้รู้ความจริงนะว่าม้าขาวคนนี้ชื่อพระบิดารัญญา
แน่นอน
จะได้เรื่องไหมสอนสิงห์
หรือเปล่า ได้เลือดมาแล้วไป
อีอีดง อีดง อีเวนนั่นเลือดกู
ไว้เจาะใครกันแน่เนี่ย
โหลูกนี้ไม่น่าให้ตาม
เร็วเร็ว
ระวังอกระวังอก
ไปดูดิไปดู
อรัญญา อรัญญา